มีกูก็ไม่มีใครมาชวนกูแล้วแหละ เหลือคนสุดท้ายแล้วเนี่ย
แม่งลูกพี่เขาติดเมียด้วย
เออ
แน่นอนพักนี้
ติดเมียบ้างติดลูกบ้างโอ้
มีอยู่ที่เองแต่ผมไม่รู้แม่งจอดได้หรือเปล่า
อะไรเงี้ย
บางซื่อ
เออไปตรงไหนกันพี่อยากไปดู
สถานีรถไฟบางซื่อ
เออ
ที่แม่งไปฉีดวัคซีนกันพี่โคตรน่าถ่ายรูปเลย
เออไปไม่ถูกไม่เคยไปเลย
ไปถูกโอ้โหวันนี้ข้ามนี่ไปข้ามบ้านพี่ไปก็ถึงแล้ว
เมื่อก่อน เนอะ
นิดเดียวเอง
เมื่อก่อนไป
ปูนซีเมนต์ไทยอ่ะ
เออนั่นแหละ มันจะวนไปยังไงวะ ตั้งแต่เขา
ก็ออกจากออกถ้ามาจากบ้านพี่ถ้าไปใกล้ก็ไปบ้านพี่บิ๊ก
อืม
วนไปบ้านพี่บิ๊กแล้วไปลอดใต้สะพานที่จะไป เตาปูนอ่ะ
อืมตรงโลตัสนั่นใช่ไหม
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
เออทางนั้นเคยไปอยู่ เคยวิ่งสามเสนอยู่ แต่ตั้งแต่มันสร้างไอ้อันใหม่นี่พี่ยังไม่เคยไปเลยเนี่ย
นั่นแหละ เออแต่แม่งสวยจริง แล้วก็มีที่นะที่พี่ไป meeting กันอ่ะ ไปตลาดอะไรที่รามอินทรา ที่ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
อะไรแล้ว อ๋อ
นะแต่ว่ามันไกลไง
เออ งั้นกูก็ตามท้ายบิ๊กไปตอนนั้น <laughs> ไปเองกูไปไม่ถูก
เออโน่นน่ะที่พี่ไป meeting GD กันอ่ะ
เออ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 
เห็นคนแม่งไปถ่ายกันเยอะนะ
มันสวยไง
เออใช่
ต้นซากุระนั่นน่ะ
ใช่
รอบมันดี
ต้นซากุระเบ่งบาน เดี๋ยวไปวัดพระแก้วก่อนรอบหนึ่ง
แกก็ไปปล่อยพี่ไปตรงไหนสักที่ดิแกก็ขับวนมาหาพี่
เออได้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 ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมพาพี่ไป
เออ
survey ก่อนรอบหนึ่ง
เออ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 เดี๋ยวผมปล่อยพี่ตรงนั้น
พี่ได้รู้เหลี่ยมเออเดี๋ยวพี่ลงนี้เดี๋ยวผมวนมาอย่างนี้นะ
หมายที่แม่ง โดนตบเอากล้องไปซะแล้ว
เดี๋ยวผมวนมาอย่างนี้แล้วพี่ก็กดเลยนะก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ถ้าภาพนิ่งก็ต้องจอดกดไม่ทัน
อืมใช่
แต่ว่าถ้าวิดีโอนี่สบายขับผ่านไปเลย
อย่างไอ้วอก็ไม่มีทีมงานเออ
ใส่ไฟ
นี่เดี๋ยวผมไม่ทำอะไรผมเก็บตังค์ตอนนี้ผมเปลี่ยนโช้คอย่างเดียว
เออเออ
เดี๋ยวผมโหลดอย่างเดียวจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวอะไรดีเดี๋ยวผมเบิกยางใหม่เดี๋ยวผมกลับไปขายชุดนู้นก่อน
เออ เบิกยางอีกแล้วเหรอ
ก็ยางนี่มันไม่ไหวไงพี่
อ๋อเลย
เออ มันต้องบวมไงถ้ากลับไปที่ถ้าผมเปลี่ยน
เออ
AD มันก็ไม่บวมไง
มันไม่สวย
ถูกป่ะเออมันก็กลายเป็นรีบไปมันหลิมไป
เออ ไปหารุ่นนี้ดิรุ่นนี้มีเปล่า
เดี๋ยวกำลังหาอยู่ สวยดีอะ
อืม
แก้มมันตั้งดิแก้มมันบวมดิ นี่วนนี่เลยเพิ่มไปไงโชว์ดูวิว
เออเนี่ยที่มันถ่ายทำมันต้องจอดแถวๆนี้แหละ
เออมันมาจอดกันมุมนี้พี่แล้วก็มุมนู้นมันมีสองมุม
อืม อืม
เอาเหี้ยบางทีต้องวนซ้ายนี่เลย
กล้องแม่งก็สู้ไม่ได้
ไปพี่เราไอ้นี่ไปก่อน นี่ผมพาพี่วนนี่ก่อนอันดับแรก
ไปไหน
น้ำหลวงไง
อ๋อ
นี่ไงนี่วนนี่
ตอนที่มาพี่ก็ตรงไปนู่น
มันก็ไปได้แต่ทีนี้ผมจะให้พี่ดูมุมนี้ก่อน
วนไม่เป็น
นี่มุมนี้ก็ถ่ายได้เหี้ยแต่รถเมล์เสียกเลี้ยวเนี่ยตรงนี้ก็ถ่ายได้เนี่ย
อ๋อมันจะเวิร์กเงี้ยเหรอ
มันจอดได้ป่ะพี่
เออเออเออ ตอนนั้นพี่จอดก็ตามมาจอดเวิร์กโน้น
เออใช่มันไปจอดเวิร์กนู้นเพราะมันเห็นนี่ไงเห็นวัดไงเออ
เห็นวัดไงเออนี่มันไม่เห็นวัด
ใช่
เอ้าก็ปิดอะ เสร็จแล้วปุ๊บเข้าไม่ได้
เหี้ยแล้ว
เออไปดูไอ้นี่ดิไอ้บันไดเลื่อนหน่อยดิ
จริงมันก็น่าจะไปได้เพราะว่ารถมันไปได้
ไม่ได้อะ
ผมถึงเข้าไปจอดถ่ายรูปสบายเลยเนี่ย
เออ
ปิดอย่างเงี้ย
ปิดถนนให้เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยปิดอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยตรงนี้ก็น่าถ่าย
เดี๋ยวนี่มันถ่ายอยู่ทางนี้ตอนนั้นมันก็ตาม
เนี่ยเห็นไหมแต่มันมืดไปหน่อย
เออมันไม่มีแสงไง
มันมืดไป
ไม่มีแสงมันจะสวยๆหน่อย
ใช่
นี่ต้องไปปลอมแสงอีกขี้เกียจแล้ว
ใช่มันมืดไป
นี่รู้มืดสว่าง
รู้
ธรรมดา
<laughs> มันมืดไป
เออ อะไรมืดสว่าง
เมื่อวานผมไปถ่ายผมยังรู้เลยว่ามันมืดไป
เออ
แต่แม่งทำอะไรไม่ได้พี่
ทำไงล่ะ
ใช่เราไปแล้วอ่ะ
ต้องถ่ายไปตามมีตามเกิด
ก็ต้องถ่ายไปก่อนแล้วจะไปตกไปแต่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ถ่ายโพสโซเชียลเราไม่ได้ไป
ใช่เราไม่ได้ไอ้นี่มากมายถ่ายออกมายังดูยังรู้เลยว่าเออให้มันมืดเว้ยแต่ก็
เออ
เอาไปก่อน
อ๋อปิดหมดเลยตรงนี้
มันไม่ให้เลี้ยวไงแต่ไม่ปิดไปได้แต่มันไม่ให้เลี้ยวแค่นั้นเอง
เออ
แหมเลยเสียมาตามรถเมล์อีกเหี้ย
ถ่ายหมดก็ได้
ถ่ายวังไว้ก่อน
เนี่ยรถฟิล์มใส่มันดีอย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ยถ่ายได้แน่
เออ
เหยียดเคซื้อมีรวย แม่งมีรั้วเฉย
ก็คือแม่จอดอะ
เออ
ไม่ได้ไง
เหี้ย
ไม่งั้นพี่ต้องมายืนรอแกถึงไฟแดงเงี้ยแล้วก็พี่ก็ถ่ายแต่ตอนแกติดไฟแดง
แต่ตรงเนี้ยได้นะ
เออติดไฟแดงไง
ไม่เนี่ย จอดแม่งตรงนี้เลย
เออแล้วพี่ก็ถ่ายวิดีโอไปวนรอบรถแกก็ได้ นะมีทหารด้วยอุ่นใจ
วงขวาดิ นี่ขวา
เอาละขวา
นี่ป้ายกระทรวงมหาดไทยดิ
อ๋อ จุดต่อไป เสาชิงช้า
ยังไกลๆโดน
แม่งในกล้องก็อย่างไกล
ไกลมากอ่ะ
เออ อะไรมันก็ไกลไปหมด
ไอสัตว์เลยรถเสียบจอดที่คอนเทนเนอร์
อ๋อตรงนั้นนะ
เขาจะว่าเราเสียบขวางเลยถ่ายสี่กักเสาชิงช้า
เออ เออ ก็ไปจอดบังเขาไงไม่ได้รถคันเล็ก
แม่งเอ้ย
น่าจะลดลงจำนำ หรือเปล่าวะอะไรวะ6 7นี่คืออะไร
6 7 บ้านร้านอะไรสักอย่าง
เออ เออ
สวยนะตรงเนี้ย
เออนะ
แม่งเหี้ย
จอดขวางนี่นะ
ก็มันติดฟอร์จูเนอร์เดี๋ยวพี่
ก็นั่นแหละ โอ้มีที่จอดรถในรายเดือนเลย
โอ้เสียตังค์นะงานนะพวกนี้ไม่ต้องห่วง
เออ ไม่ต้องทำอะไรหรอกที่แบบนี้แม่งมีลานๆไว้
ที่จอดรถแม่งหายากกว่าละกว่าซื้อทองอีกพี่
เออ
แถวเนี้ยผมจะบอกให้
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำเลยถ้าพี่มีที่นะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ปรับพื้นให้มันเรียบหน่อย
มีหลังคาหน่อยให้มันล่ม
จบ นั่นหลังคาจะไม่มีเลยตรงนั้น
พอล่มโอ้โห พอล่มปุ๊บมันเรียกราคาได้พี่เข้าใจป่ะ
เออเออรถจอดในที่ร่มนะ ที่ไปจอดกับคู่กับฮาร์เลย์เขาเลย มาเข้ามา
แม่ผมอยากจะจอดฝั่งนู้นไง นี่เลยกูรุ่นใหญ่
ใหญ่ตามใครไม่เป็น
ไอ้สัตว์ตำรวจมา
เออ เนี่ย ขาวแดงเลย
เนี่ยสามเช้าอ่ะ ถามป่ะ
จะเก็บยังไงเนี่ย
ไม่อยากมาอย่างนี้ป่ะล่ะ ถ้าตรงเนี้ยพี่เดินถอยรูปมันเห็นตอนช้าไง
เอาเด็ สถานีต่อไปหัวลำโพง
NEWBOY พาเที่ยวอ่ะ
NEWBOY ไม่มีเองแล้วเหรอ
NEWBOY แล้ว NEWBOY ไม่ใช่บอยเองหรอก
อ๋อนี่บอยเองนะ
บอยเองแม่งไม่แม่งคนอื่นแม่งใช้เยอะไอ้เหี้ยสมัครเฟซแม่งไม่สมัครไม่ได้ซะงั้นบอยเอง
เอาละ เอาละอ๋อก็ใช้หมดแล้ว
เออ แม่ง
อัน NEWBOY ไม่มีหรอ
NEWBOY ยังไม่มีพี่
แปลกเลย
เออ ตรงเนี้ยแต่ผมไม่รู้มันถ่ายกันตรงไหน ที่เห็นภูเขาอ่ะนี่เออน่าจะตรงนี้แหละวะพี่
อ๋อ จอด
หรือเปล่าวะ
จะไปจอดแนวที่จอด เจ้าที่ แค่นี้ก็ปลื้มแล้วแล้วมันจะไปลงอีกมันจะไปไหนได้วะ ไปไหนด้วย
สวยนะ
เออ
แจ๊สแม่งเสือกไม่เข้มอย่างนี้
เออ
เหี้ยพลาดแล้วแม่งดูเนินแม่ง
คนเอง
นี่ไงที่จอด
อุ้ย
จะเห็นไหมภูเขาทอง ต้องหันหน้าออกด้วย นั่นไงริมคลอง
เน่าจัง คลองโอ่งอ่างวะเนี่ย
ริมคลองพี่อ่ะนั่นแหละคลององอ่างกันแหละ
อ๋อเนี่ยเหรอ
มีอยู่คลองเดียวอ่ะแถวเนี้ย ดูโลก่อนไหม จอดขวาง ไม่ใช่ผมอยากจะจอดแค่กลางถนนเลยพี่เข้าใจป่ะ
อืม
แต่ว่าผมอยากให้พี่ลงมาดูโลก่อนว่ามันเห็นหรือเปล่า
ต้องรีบลงรีบถ่าย
เออมันเห็นภูเขาทองหรือเปล่าหลัง คนไอหลังปาเจโร่ เห็นป่ะ
ผมก็เห็นนะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เพราะมันไม่เหมือนกลางคืนไงพี่เข้าใจป่ะ
ฟ้า ฟ้ามันสวย
ใช่ มันไม่เหมือนกลางคืนไงคือมันไฟไง
อืม
คือมันมีไฟ
ไม่ถ้ามีฟ้ามันก็พอได้ไง
ใช่มันแสงมัน
ฟ้าขาวนะ
สถานีต่อไปหัวลำโพง
เอา เมื่อเช้าที่ให้แกถอยใหม่พวกนั้นแหละไม่ได้กด
<laughs> ว่าแล้ว
แต่ไม่เป็นไรได้ฉากแบบว่าแกมาบ้านพี่พอดี
เออ <laughs> กูว่าแล้ว
ถ่ายจะเป็นอย่างดีมาดูแม่งไม่มีไฟแดงเฮีย
แหมพี่ผมก็ ไอ้เหี้ยถ่ายซ้ำสองทำไมวะเอามาตัดต่อก็ต่อก็ไม่ต้องดีหว่า
เออ
เออก็ดึงได้ดีหว่า
เออ
ว่าแล้วต้องลืมกดไอ้
ว่าแล้วพลาด
แน่นอน
นี่แหละถือว่าเป็นการซ้อมเขาเรียกซ้อม
ไม่เป็นไรเออโถใครแม่งจะไอ้นี่เฮียไอ้พวกโปแหมมันลืมกดกันตั้งเท่าไหร่
นี่ เยอะแยะ
โอ้โหมันมาบอกเราเหรอพี่โทษนะ
ไม่บอก ไม่ถึงนาที นี่ถ้าเกิดแกมีกล้องหน้ารถแล้วพี่จะได้เอาไฟกล้องหน้ารถแกมาใช้
อ๋อ
พี่ใช้หลายปีแล้วแหละ
ผมไม่มีอะพี่ผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องนั้น
ชำนาญเลยล่ะเขาซื้อมาแปะไอ้นี่จะไปชำนาญเลยวะ
อ๋อ
ถึงเวลามันก็
อ่ะแล้ว เมมมันรันยังไง
วนไปเรื่อย
อ๋อมันก็วนไปเรื่อยงั้นอ่ะ
ทับไปเรื่อย หมด
อยู่แล้วต้องใช้ต้องซื้อเมมเท่าไหร่
พอหมดมันก็ทับ ก็สัก64
60เหรอ
32 64เยอะแล้ว
อ๋อ
แกไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนี่ไม่ได้ไปถ่ายอะไรเยอะแยะ
ใช่ ใช่
ถึงเวลามันก็วนทับอยู่แล้ว
ได้ปะ มันก็มีอยู่แค่นี้หัวลำโพง
มันดูแห้งแล้งมากเลยกลางวันเนี่ย
โอ้โห หัวลำโพงมันจะมีอะไรพี่
ถอยเข้ามาอีกหน่อยเวิร์กเนี่ย
ฮะ
ถอยเข้ามาอย่างเงี้ยหน่อย
เออ หรือยังวันนี้
อุ้ยนี่
หน้าทิ่มลงมาไง
ถ่ายยาก
เดี๋ยวพี่ชายยืนเกาะกลางเลย ไม่เท่าไหร่
กลางวันไม่สวย อันนี้เขาเรียกอะไร
ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ ที่ประเทศชอบมาเปิดไง
อ๋อเหรอ
คือเรามาโทนอเมริกาไงตอนนี้เราต้องเก็บกลางวันก่อน
ว่าคือกูมาไม่ได้มองไม่เห็น
แล้วสีฟ้าด้วยเหมือนจบเลยอ่ะ
เอ๊ะถ่ายคลิปด้วย
อ่ะจัดมา
เนี่ยน้ำซาซีหมี่เกี๊ยว
พูด
เอายัง
อ๋อยัง
ครับ
กินแล้วท้องเสียแล้วแบบว่าผมท้องผูกอยู่หลายวันแล้ว
ไม่จรวดแล้ว
เนี่ย
ผมมีคนๆนี้ด้วย
อัดลมไป
นี่คืออัดอะไรแก๊สเหรอ
อัดแก๊สโซดาโบราณ
แก๊ส LPG หรือ NGV
โซดาโบราณ
LPG ดิ
LPG อ๋อ
LPG
LPG เติมง่าย
เติมได้
NPG หนักอีก
อ่ะลองก่อน
แก้วหนึ่ง
แก้ว
กินก่อนเลยไม่ว่างไม่ว่างถ่าย
กินแล้วสดชื่น
ในแบบด้วยดิ
ต่อแล้ว
กำลังกิน
หาทานยากแล้ว
โอ้โห
ไม่มีคนทำ
น้ำสาสี หมดจากรุ่นนี้แล้วมีอีกวะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีใครทำต่อแล้วเหรอ
เอาไม่มีเมียไงไม่มีลูก
ไม่มีไม่มีลูกไม่มีสุด
แล้วลูกหลานไม่สืบทอดเหรอ ลูกหลานบอกอยู่เซเว่นดีกว่า
เซเว่นก็เลิกขายแล้ว
เดี๋ยวนี้เดินเข้าเซเว่นกันหมดแล้วใจเย็นใจเย็นยังไม่พูดเลย
อ๋อนึกว่าให้พี่
ยังรอพูดก่อน
คือแล้ว
คนอื่นเขากินกาแฟกันไอ้นี่แม่ง
เรากิน
คาเอ็นซาซี
สายสัส
โอ้ยนี่แหละกาแฟโอ้โห กาแฟหากินยากตอนนี้
นั่นแหละ
นี้หากินยาก
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
60แล้วครับ
60ครับ
สู้ๆอ่ะ
สู้ครับ
ชั่วโมงนี้
ชั่วโมงนี้สู้อยู่แล้ว หาทุกอย่างนี้ครับผม
วันนี้มาตามรอย NEWBOY นะครับ NEWBOY พาทัวร์
อ๋อเดี๋ยวเคยมาแล้วเหรอ
เคยมาครับตามรอยมาริโอครับ
อ๋อตามเข้ามาอีกที
<laughs> ครับผม
พี่ดูอะไรกันนะ
ก็เดี๋ยวชมดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมีสถานที่ถ่ายรูปท่องเที่ยวมาเช้าๆได้เปรียบครับ
เออทำไม
ไม่มีแสงครับ
เออแสงก็ไม่มีมืดเลย
<laughs> คนก็ไม่มีครับ
ไหนไม่เห็นมีเลย
มันอยู่ซอยโน้น
เอาเลยต้องมาทำไม
แต่ซอยนี้ก็มาได้
<laughs> กูก็กาดเต็มที่ แล้วจริงๆมันชื่อซอยอะไร
มันเดินมันลัดไปได้
เลี้ยวซ้ายนี่เหรอ
ข้างหน้านู่น
อ๋อ
หรือไปซอยนู้นเลย
เออ เราก็นึกว่าซอยนี้
นี่ก่อนหามังกรก่อนดิ
อ๋อดูนี่ก่อน อันนี้ออเดิร์ฟก่อน
พามาดูมังกรนี่นี่ เป็นไง
อืมตัวใหญ่นะเนี่ย ถ่ายยากเลยอย่างนี้แม่ง
ซ้ายขวา เราไปกินนู่นเลยกิน ระวัง
ลองลื่น
เดี๋ยวไปเลยครับเอาเดี๋ยวไปเลย อะไรนี่เลย แนววิเศษ ผมมาทำ
อ๋อเลย
โอ้ยมีคนเลยด้วย เออผมถ่ายตรงนั้นถ่ายได้
ที่บอกมาเช้ามีคนมาเช้ากว่า
ที่ผมถ่ายตรงนู้น
อ๋อนี่คือเข้าตรงนี้เหรอ
เออแต่ผมเข้าซอยนู้น แล้วผมวนมานี่ นี่ จุดนี้ผมถ่ายที่สร้างชื่อผมอะ
อืม <laughs> แล้วสร้างชื่อแล้วเหรอ
780 ไลค์อะ
780เลยเหรอ
ไม่รู้ทีไรไม่รู้เนี่ยเปลี่ยน สีลมแต่ผมถ่ายมุมนู้นมา
อืม สวยดีสวยดี สีสดใสมันก็น่าดูเลย
ได้แต่ซ้ายขวา มีหมด
อ๋อทีละข้างฮะ
ข้างหน้านู้นก็เป็นไอ้นี่ได้ริมแม่น้ำ
อ๋อมีริมน้ำด้วยเหรอ
ริมน้ำ
เข้าตรงไหนเข้าตรงนี้เหรอ
ตรงไป อันนี้ศาลเจ้า แต่เดี๋ยวเราเลาะไปมันก็เป็นริมน้ำไปเรื่อยพี่
อืม เดี๋ยวซอยนี้ก่อนซอยนี้ยังมุงไม่หมดเลย
นี่นะว่าก็เมื่อกี้เข้ามาเราก็บอกก่อน
อ๋อ
เนี่ย แค่นี้
บันยันทรีอ๋อนี่เหรอ
ไอคอนสยาม
ไหนคนจะอยาก
นั่นไง นั่นไอคอนสยามเห็นเหรอป้ายไปเลย
อืม เคยเข้า
โค้งนี่ดูเวิร์ง นี่เลย ไม่แปลกใจเลย น่ากลัวเนี่ย
เออ
ผมดูแล้ว
น้ำสีน่ากลัวมากเลย
ผมกลัวเลยผมกลัวแบบความเชี่ยวความอะไรพวกนี้
ให้ว่ายน้ำข้ามไป
โอ้โห
ตายแต่ตรงนี้แล้ว
อืมยอมอ่ะสู้ไม่ไหวเลยอ่ะ
<laughs> ตายแต่ตรงนี้กรมเจ้าท่าอ๋อนี่กรมเจ้าท่า
ใช่เนี่ยคนเจ้าท่า ได้เลย
อ๋อในห้องนี้ยังว่างเนี่ย
ดูวิว ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแต่น่าจะกำลังปรับปรุงอยู่ว่าเห็นครับครับหรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นร้านล้วนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชิคๆแนว
แต่บรรยากาศดีนะน่าทำนะร้านกาแฟร้านอะไรเงี้ยนั่งเช้า
เออชมวิวเทควิว
ใช่ชมวิว
แม่น้ำเนี่ยไม่ค่อยสวยแล้วล่ะ
กาแฟแก้วหนึ่งนั่งได้คนละครึ่งชั่วโมงพอ ต้องไล่อ่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
ใช่
ไปที่อื่นบ้างนะคะแช่อยู่คนเดียว
ที่มีคนมาถ่ายก่อนเราอีกเนี่ย
เออ นี่เขามาแต่เช้า
ดีเมื่อวานผมไม่มี ขับได้เหรอ
มันปั่นไวปะเหอะ ไปส่งไหนเนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะ
ตรงเนี้ยพี่โอ้โหเกียร์น้ำแตก บอกเปียก
<laughs> เยี่ยวแตกอะ
เยาวราชพี่
สองลูกยังไม่ได้ถ่ายเลย ถ่ายหนูสิคะ ไหนว่าแมว ในกล้องนี่มองไม่เห็นเลยนะมืดไปหมด
เออมันมืดไปหมดเลยตรงเนี้ย ใช่
อ๋อมีเป็ดป่า
อืม
อะไรอ่ะอ๋อภาพถ่ายเหรอ
อันนี้เป็นแนวแกลเลอรี่
แกลเลอรี่น้องแมวอ่ะน้องแมวมา
พรุ่งนี้ได้รางวัล
อืม ตอนนี้หายไปไหนแล้ว
น่าจะได้รางวัล
เยอะ
เคยเห็นลูกชายผมยัง
ใช่ จริงไง ลูกเมียคนไหนมึงเนี่ย หลายเมียแล้วกัน ไป
ซอยนี้อ่ะ
อ๋อ จริงเรามาซอยนี้กัน
เออ
เราก็ผิดซอยเมื่อกี้
ก็เมื่อกี้ลุงซอยนี้ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะก็เป็น อย่างเงี้ยแค่เนี้ยอย่างเงี้ย
หมดแล้วเหรอ
เออมันก็เป็น ลักษณะแค่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่มีอะไรสิ
limited มีน้อย
ใช่
ซอยเดียว
ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้น
อืมซอยเดียว
แล้วก็เป็นแบบ นี่แค่นี้พี่ก็อย่างที่เห็น
อ๋อแล้วไปถ้อยกันต่อ
แต่ว่า ก็แปลกตาดีนะ
อะไรที่เราไม่เคยเห็นมันก็แปลกตาหน่อย
ใช่ใช่ แต่พอเราเห็นแล้วก็รอบเดียว
อืมโอเค
ดีอะ
ก็ดี
ดีกว่าไม่มีอะไร
ดีกว่าไม่เห็น
สวัสดีครับ วันนี้NEWBOY พาเที่ยว ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าติดตามใหม่ โปรเจกต์มีมาเรื่อยๆครับแน่นอนไม่ต้องห่วง อ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ NEWBOY ครับ NEWBOY กลับมาแล้ว โอกาสหน้าแมตช์หน้าพาเที่ยวไหนติดตามครับ ได้แจ๊สมาแล้วน้องฟ้าติดตามครับ ขอบคุณครับ